ข้อความในจุลนิเทศพูดถึงพระพุทธเจ้าเนี่ยผู้มีตนอันอบรมแล้วคือผู้มีตนอ่ะนะ แต่ถ้าเป็นแปลให้พระพุทธเจ้าก็บอกผู้มีพระองค์อันอบรมแล้ว ก็หมายถึงอบรมตามทวารต่างๆโดยที่จิตไม่เป็นไปกับบาปอกุศลกเถตุกรรมมยตาปุจฉาถามว่าพระผู้มีพระภาคเจ้ามีพระองค์อันให้เจริญแล้วอย่างไร พระผู้มีพระภาคเจ้ามีพระกายมีศีลมีจิตมีปัญญามีสติปัฏฐานมีสัมมัปปธานมีอิทธิบาทมีอินทรีย์มีพละมีโพชฌงค์มีมรรคอันให้เจริญแล้ว นะสรุปพระองค์เป็นผู้ที่เจริญ ศีลสมาธิปัญญาเป็นผู้ที่อบรมโพธิปัจจยธรรมอย่าง บริบูรณ์ พระองค์กำหนดรู้ทุกข์ทรงละสมุทัยเจริญมรรคทำให้แจ้งนิโรธแล้ว ทรงรู้ยิ่งธรรมะที่ควรรู้ยิ่งกำหนดรู้ธรรมะที่ควรกำหนดรู้ทรงละธรรมะที่ควรละทรงเจริญธรรมะที่ควรเจริญทรงทำให้แจ้งซึ่งธรรมะที่ควรทำให้แจ้ง อันนี้ก็พระองค์ทำกิจในอริยสัจอย่างบริบูรณ์ พระองค์มีธรรมะไม่น้อยคือมีธรรมะมากมีธรรมะลึก มีธรรมะประมาณไม่ได้ มีธรรมะยากที่จะหยั่งลงได้อันนี้คือธรรมะที่พระองค์ตรัสรู้นะมีความลึกซึ้งมาก มีพระธรรมรัตนะมากเปรียบเหมือนทะเลหลวงประกอบด้วยฉลังคุเบกขาคือคืออุเบกขาประกอบด้วยองค์หกอย่างที่กล่าวไป ไม่ยินดีในอารมณ์ที่น่าปรารถนาไม่ยินร้ายในอารมณ์ที่ไม่น่าปรารถนาเป็นผู้วางเฉยด้วยตัตระมัชฌตตาดำรงอยู่ด้วยสติสัมปชัญญะซึ่งอรรถกถาบอกว่าอยู่ด้วยมหากิริยาจิตเรียกว่ารับอารมณ์ทุกอารมณ์นี้ด้วยมหากิริยาจิตหมดเลย จะมีบางครั้งที่ด้วยหัสสิตุปาทจิตแต่ว่าโดยมากก็เป็นมหากิริยาที่ได้รับการอบรมมาหมดแล้ว ทีนี้ถ้าของเราทั้งหลายจะรู้ได้ยังไงว่ากิริยานี้เป็นยังไง จิตที่เป็นกุศลนั่นแหละที่เกิดในสันดานของพระอรหันต์เรียกว่ากิริยามันคิดอะไรเห็นอะไรแล้วเป็นกุศลตลอดเวลาเนี่ยนะนั่นแหละคือลักษณะของพระอรหันต์ อธิบายว่าพระองค์นี้ทรงเห็นรูปด้วยพระจักษุแล้วไม่ดีพระทัยไม่เสียพระทัยทรงวางเฉยมีสติสัมปชัญญะอยู่ ได้ยินเสียงด้วยหูดมกลิ่นด้วยฆานะลิ้มรสด้วยชิวหาถูกต้องโพธพะด้วยกายทรงทราบธรรมารมณ์ด้วยพระมนัสคือใจแล้ว ไม่ดีพระทัยไม่เสียพระทัยวางเฉยมีสติสัมปชัญญะอยู่อันนี้เรียกว่าฉลังคุเปกขา องค์ธรรมคือตัตระมัชฌตตา ทรงเห็นรูปอันน่าพอใจด้วยพระจักษุแล้วไม่ทรงติดใจไม่ทรงรักใคร่ไม่ทรงยังราคะให้เกิด พระองค์มีพระกายคงที่มีพระทัยคงที่ดำรงอยู่ด้วยดีในภายในพ้นวิเศษดีแล้ว เรียกว่าเห็นแล้วไม่มีหลักตอคือกิเลสเกิดในใจเลยราคะก็ไม่เกิดโทสะก็ไม่เกิดเมื่อตามองเห็นราคะไม่มีเลยในอิทธารมทั้งปวง พระองค์นี้ทรงเห็นรูปอันไม่เป็นที่ชอบใจด้วยพระจักษุแล้วไม่ทรงเก้อเขิน มีพระทัยไม่ได้ขัดเคืองมีพระทัยไม่หดหู่มีพระทัยไม่พยาบาท พระองค์นี้มีพระกายคงที่มีพระทัยคงที่ดำรงอยู่ด้วยดีในภายในพ้นวิเศษดีแล้ว เรียกว่า รับอารมณ์ที่ดีก็ไม่เพลิดเพลิน รับอารมณ์ที่ร้ายก็ไม่ขัดเคือง ก็ผู้ที่ทำได้ขนาดนี้ดีขนาดไหนฮะ จะมีความสุขขนาดไหนใช่ไหมไม่กำหนัดในอารมณ์ที่ให้กำหนัดไม่ขัดเคืองเลยนิดเดียวนะ ไม่มีโลภะไม่มีโทสะที่เป็นเหตุหรือเรียกว่าเป็นตัวมูลแห่งกองทุกข์เลย